เครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร หรือเครื่องหมาย Q เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับสินค้าเกษตรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานตั้งแต่ระดับไร่นาจนถึงผู้บริโภค หรือ from farm to table เพื่อสื่อสารกับผู้บริโภค ให้เกิดการยอมรับเชื่อมั่นว่าสินค้าเกษตรมีคุณภาพและปลอดภัย ที่ผ่านมามีการวางจำหน่ายสินค้า Q ในแหล่งจำหน่ายต่างๆ เช่น ตลาดขายส่งหรือ Modern Trade ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบป้าย Q ณ แหล่งจำหน่ายสินค้าไปแล้วอย่างต่อเนื่อง ร้านอาหารเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจำหน่ายสินค้า Q เพื่อเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารภายในร้าน และเพื่อให้ผู้บริโภคจำนวนมากที่อาจไม่มั่นใจว่าร้านอาหารที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และมีรสชาติอร่อยนั้น มีร้านใดบ้างที่ใช้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภค จึงเป็นที่มาของ Q Restaurant ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้า Q
ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์แปดแปด ของนะครับคนตรวจรับรองนี่จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรสหกรณ์จังหวัดและก็หน่วยงานเช่นเกษตรประมงปศุสัตว์สาธารณสุขนะครับเข้ามารวมตรวจตรวจรับรองถ้าผ่านการตรวจรับรองตามหลักเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับ เขาก็จะมีป้ายรับรองให้แล้วก็ นำข้อมูลของร้านที่ร้านนี้ไปประชาประชาสัมพันธ์ให้อีกครั้ง ประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ป้ายประชาสัมพันธ์เช่นที่บางใหญ่ที่ตากูที่บิ๊กซีครับป้ายเขียนประชาสัมพันธ์ร้านอาหารที่ผ่านการตรวจรับรอง ครับ อ่าไปไปสมัครนะครับเดี๋ยวไป ลงรายละเอียดคุยกับเจ้าของร้านเลยถ้าสนใจก็คอยประสานไว้อีกทีก็ได้ ได้ได้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณเวลาตอนนี้ครับ หัวหมูให้เป็ดเคยพับเคยได้เป็นแต่ที่ไหนมั้งครับ
จากที่ลาดค่ะ
นะ
ค่ะจากที่ลาดถ้าเป็นถ้าเป็นซีฟู้ดเนี่ยส่วนมากจะเป็นกุ้งเป็นแบบเนี้ยถ้าห้าได้จากชาวประมงแถวเนี้ยก็จะเอาแถวนี้
เหมือนมี อืมเป็น
แต่คือการการตรวจที่มาตรวจทุก ทุกเดือนหรือระยะการตรวจคือเท่าไหร่
อ่าไม่ครับอย่างอย่างน้อยปีละครั้งอย่างน้อยปีละครั้ง
ปีละครั้งใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเค
เขาจะมีหนังสือแจ้งมาก่อน
ครั้งหรือสองครั้งจะมีหนังสือแจ้งก่อน
อ่าโอเคได้ได้ อืม
มันเป็นโครงการเพื่อส่งเสริมให้เกิดการบริโภคอาหารปลอดภัย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ได้เป็นมาตรการบังคับหรือทำให้ผู้ประกอบการ ตกกังวลเรื่อง
เสียหายใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่าผลประโยชน์นี้